เช็คสภาพ PSU ดูยังไงควรเปลี่ยนแล้วหรือยัง หัวใจของเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าคอมตั้งโต๊ะนั้น บางคนอาจคิดว่าเป็น ซี พี ยู แต่ส่วนตัวมองว่า power supply หรือว่า PSU ต่างหากที่เป็นหัวใจที่แท้จริง PSU คืออะไร PSU ก็คืออุปกรณ์ที่คอยทำหน้าที่จ่ายไฟเลี้ยงไปยังส่วนต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์เสมือนกับหัวใจของมนุษย์เราที่คอยส่งเลือดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองทว่าหากวันหนึ่งเกิดเสียขึ้นมา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าควรเปลี่ยนได้แล้ว หรือควรเคลมณบัดนาวแม้เพิ่งซื้อมาใหม่ก็ตาม คำตอบคือการเช็คค่าไฟเลี้ยง หรือแรงดันไฟหลักๆทั้ง สาม ชนิด ซึ่งแบ่งเป็น สิบสอง โวลต์ ห้า โวลต์ และ สามจุดสาม โวลต์ โดยหากอิงจากมาตรฐาน เอ ที เอ็กซ์ ของ Intel ก็มีแนะนำค่าแรงดันไฟไว้เลยว่าไม่ต่ำหรือสูงเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบวกลบแล้วไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแรงดันไฟหลัก สิบสอง โวลต์ ต้องไม่เกิน สิบเอ็ดจุดสี่สิบ โวลต์ และสูงเกิน สิบสองจุดหกสิบ โวลต์ อาจมีบางคนกังวลว่า PSU ที่ใช้อยู่มีค่าต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ซะแล้ว จุดนี้ก็ดูเลยว่าต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดสี่สิบ โวลต์ไหม ถ้าไม่ก็แสดงว่ายังปกติใช้งานได้ครับ อื่นๆก็มีแรงดันไฟ ห้า โวลต์ ต้องไม่ต่ำกว่า สี่จุดเจ็ดห้า โวลต์ และสูงเกิน ห้าจุดสองห้า โวลต์ สุดท้ายแรงดันไฟ สามจุดสาม โวลต์ ก็ต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดหนึ่งสี่ โวลต์ และสูงเกิน สามจุดสี่เจ็ด โวลต์ ค่าพวกนี้ดูยังไง ก็สามารถดูได้ผ่านหน้า BIOS หรือไอ้ที่เราต้องกดปุ่ม เอฟ สิบสอง รัวๆ ก่อนเข้าโหลดหน้า Windows นั่นเอง ถ้าง่ายสุดเลยก็สามารถดูผ่านโปรแกรม ไอ ดี เอ หกสี่ ได้เช่นกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเช็คสภาพของ PSU แนะนำเลยว่าหากใครที่เพิ่งซื้อ PSU มาใหม่ๆนั้น ควรเอารุ่นระดับท็อปหรือว่ารุ่นตัวแพงๆไปเลยได้จะเป็นการดี เพราะว่าหากวันหนึ่งเกิดเสียขึ้นมา เราจะได้ไม่เสียดายภายหลังครับ